มาวิธีการไปทะเลสามนะครับ มาใต้โคลอสเซียมที่ทะเลสองนะครับ มาคุยกับ King Redhead จากนั้นเขาก็จะ warp ให้เราไปสู้กับบอสลิปอินด้านะครับ ซึ่งถ้าเราตีบอสเลือด ลดได้เกินครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาก็จะตัด cutscene มานะครับ เป็นฉากเอ่อลิปอินด้าซึ่งเป็นเจ้าของเกม Blox Fruits เดิมนะครับ ตัวสีขาวเนี่ยนะครับ แล้วก็ถือดาบโยรุ วี สอง นะครับ หรือว่าตัว Dark Blade ขาวดำตัวนี้เนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็มาสู้กันกับเจ้าของใหม่นะครับ ก็คือ My Game สี่สิบสาม หรือว่าตัว King Redhead ตัวหน้าแดงเนี่ยนะครับ ใช้ดาบโยรุเหมือนกันนะครับ แต่ว่าปัจจุบันสองคนก็ยังทำงานร่วมกันอยู่นะครับ แล้วก็มาดูกันสู้กันแต่ตัวนี้ King Redhead อัปเดตในเกมมาตั้งแต่อัปเดต สิบห้า นะครับ ก่อนที่จะมาทำ quest นี้ได้เนี่ยต้องมีเลเวล ผู้เล่นต้องมีเลเวล พันห้าร้อย นะครับ แล้วก็เอาไปชนะตัวดอนสวอนนะครับ หรือโดฟามิงโกมาด้วยนะครับ ถึงจะมาที่ตรงนี้ได้ นะครับ พอเราเห็น cutscene เนี่ย พอจบปุ๊บเนี่ย เราก็จะ ไปคุยกับมิสเตอร์กัปตันนะครับ ที่ Green Zone นะครับ ตรงนี้นะครับที่ พอคุยเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะ warp ตัดฉากให้เราไป teleport ที่ทะเลสาม อันนี้เราก็จะเข้าสู่ทะเลสามเรียบร้อยครับ